ความสุขเป็นของบุคคลผู้ไม่ดำเนินตามคำแนะนำของคนอธรรม หรือยืนอยู่ในทางของคนบาป หรือนั่งอยู่ในที่นั่งของคนที่ชอบเยาะเย้ย แต่ความปิติยินดี ของผู้นั้น <laughs> อยู่ในพระธรรมของพระเจ้า เขาภาวนาพระธรรมของพระองค์ <laughs> ทั้งกลางวันและกลางคืน เขาเป็นเช่นต้นไม้ ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำซึ่งเกิดผลตามฤดูกาล และใบก็ไม่เหี่ยวแห้ง การทุกอย่างซึ่งเขากระทำก็จำเริญขึ้น ในปฐมกาลพระวาทะดำรงอยู่ และพระวาทะทรงสถิตอยู่กับพระเจ้า และพระวาทะทรงเป็นพระเจ้า <laughs> ในปฐมกาลพระองค์ทรงดำรงอยู่กับพระเจ้า พระเจ้าทรงสร้างสิ่งทั้งปวงขึ้นมาโดยพระวาทะ ในบรรดาสิ่งที่เป็นมานั้น ไม่มีสักสิ่งเดียว ที่ได้เป็นมา นอกเหนือพระวาทะ <laughs> พระองค์ทรงเป็นแหล่งชีวิต และชีวิตนั้นเป็นความสว่างของมนุษย์ ความสว่างส่องเข้ามาในความมืดและความมืดหาได้ชนะความสว่างไม่ พระวาทะได้ทรงบังเกิดเป็นมนุษย์ และทรงอยู่ท่ามกลางเรา <laughs> บริบูรณ์ด้วยพระคุณและความจริง เราทั้งหลายได้เห็นพระสิริของพระองค์ <laughs> คือพระสิริอันสมกับพระบุตรองค์เดียวของพระบิดาพระเจ้าใหญ่ยิ่งนักพระเจ้ายิ่งใหญ่ พระองค์เจ้าข้า ข้าเฝ้ามองดูด้วยยำเกรงเพราะพระองค์เอง เป็นผู้สร้างจักรวาล เมื่อมองดูดาว เมื่อคราวยินเสียงฟ้าคำราม เห็นฝีพระหัตถ์ ของพระองค์บนท้องฟ้า จึงข้าสรรเสริญ พระเจ้าข้า พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ จิตข้าสรรเสริญพระเจ้าข้าช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ เมื่อข้าคิดถึง พระเจ้าผู้ไม่ทรงเสียดาย พระบุตรองค์เดียวเยซูเสด็จมาเป็นผู้ไถ่ ถูกทรมาน ตรึงไว้บนกางเขนเพื่อเรา ข้าขอบพระคุณ ที่พระองค์ทรงเมตตา จิตข้าสรรเสริญ พระเจ้าข้า ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ จิตข้าสรรเสริญพระเจ้าข้าช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระคริสต์กลับมา ด้วยเสียงแตรดังก้องเวหา เพื่อมารับข้ากลับไปอยู่ในเมืองฟ้า ข้าจะกราบลง ที่พระบาทด้วยทองใจ และสรรเสริญว่า พระเจ้าของข้ายิ่งใหญ่ จิตข้าสรรเสริญ พระเจ้าข้าช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ จิตข้าสรรเสริญ พระเจ้าข้าช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ จิตข้าสรรเสริญ พระเจ้าข้า พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ จิตข้าสรรเสริญพระเจ้าพระ พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่